พ่อ ขอเงินหน่อยดิวันนี้จะไปเรียนอ่ะมีสอบ
แล้วเงินที่พี่เน่เขาให้เราไว้อ่ะมันหมดแล้วเหรอลูกฮะ
โอ้ยคุณพ่อขาเงินแค่นั้นน่ะมันจะไปพออะไรกันคะ
ก็ถ้าใช้ประหยัดประหยัดหน่อยเนี่ยมันก็พอแต่นี่เราเนี่ยฟุ่มเฟือยใช้นู่นใช้นี่
หยุดเลยพ่อ มัวแต่ฟังพ่อด่าอย่างเงี้ยฉันไปสอบไม่ทันพอดีไหนแล้วเงินอ่ะ
ก็มีแต่เงินที่พี่เน่เขาให้ไว้สำหรับค่ายาของพ่อน่ะ อยู่ตรงโน้นน่ะ
มีแค่นี้เหรอพ่อ
อืมมีแค่นั้นน่ะ
งั้นยืมก่อนนะ เดี๋ยวจะเอามาใช้ให้
เอานี่แล้วเราจะไปจนหมดเลยเหรอฮะไม่ทิ้งไว้พ่อเลย
เอาไปหมดนี่แหละแล้วก็ไม่ต้องไปฟ้องนางเน่ด้วยนะว่าฉันเอาเงินไปอ่ะรักลูกให้มันเท่ากันหน่อยนะอย่าลำเอียงให้มันมาก
ไม่บอก
โอ้ยนางมะเฟือง นี่ฉันตาฝาดไปหรือเปล่าเนี่ย
อะไรอีกล่ะแม่
ก็แกละสิฉันน่ะลืมไปแล้วเนี่ยว่าแกยังเรียนหนังสืออยู่วันๆฉันเห็นแกตะลอนไปทางโน้นทีไปทางนี้ที
ก็ฉันเรียนภาคค่ำอ่ะกลางวันฉันก็ว่างไม่เห็นจะแปลกเลย
อ้าวก็ฉันจะไปรู้กับแกได้ยังไงว่าเทอมหนึ่งแกเรียนกี่ค่ำสองค่ำหรือว่าสามค่ำ
พอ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 เลยแม่ ถ้าแม่จะมาสอนฉันเรื่องเรียนแล้วก็นะแม่เองก็เถอะก็ไม่เคยสนใจฉันเรื่องเรียนแล้วนี่ว่าฉันจะเรียนหรือไม่เรียนเนี่ย วันๆอยู่ในบอล
นางมะเฟืองปากดีนะนะแกถ้าฉันไม่เข้าบ่อนเนี่ยฉันจะเอาเงินที่ไหนมาให้แกสำนึกบุญคุณฉันจะบ้างนะวะเฮ้ย
ขอบพระคุณอย่างมากเลยค่ะซาบซึ้งพระทัยมากๆ
ยอกย้อน
มาเฟือง มาเฟือง จะไปไหนเหรอ
แต่งตัวแบบเนี้ยจะให้ไปวัดหรือไง ถามเลยโง่ๆ นี่ไปส่งหน่อยสิเดี๋ยวไปไม่ทันน่ะ
อ๋อได้ปะ
ฮะ อะไรเนี่ย อย่าบอกนะว่าจะเอาไอ้เศษเหล็กเนี่ยไปส่งฉันเนี่ยนะ
รังเกียจเหรอ
ก็เออนะสิ
คือเฮียเขาไม่ให้เราขับแท็กซี่แล้วอะเราเลยต้องมาขับกระป๋อส่งของ ไปเดี๋ยวเราไปส่ง
ไปคนเดียวเถอะฉันไม่ไปด้วยหรอก ทุเรศที่สุด
มาเฟือง
ไม่ต้องมายุ่ง จบ
ก็แค่อยากเป็นคนถูกรัก